ตะมวนเป็นไงบ้าง
ไม่สบาย
คิดถึงพวกผมไหม
เอออะไรเอาเหล้ามากินหน่อยดิ
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
พอกินกูเหนื่อย
โอเคครับผมก็สามารถไปซื้อเสื้อได้นะครับผมอันนี้สีใหม่สีชมพูอ่อนแล้วก็สีม่วงใช่ไหม แล้วก็จะมีสีฟ้านะครับผมมีสีใหม่นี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 ่สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ ไอ จี นนทวัฒน์ nt Clothing นะครับไม่มีเหล้าไม่มีเหล้าวันนี้ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
วันนี้มาหาเฉย
รองเท้าพี่เจมส์
วันนี้
เจ็บท้องอ่ะ
ใช่ป่ะ
วันนี้มาหาเฉย
ไปนู่นมา
ใครกินน้ำหอมมาวะ
ไก่หอม ไก่หอมมากสุด
มีอยู่สามคนนี่แหละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไมกินกูก็นอน
เออนอนไปเลยงั้นนอนไป
มึงไม่สงสารกูเหรอ กูรักพวกมึง
ไปนู่น
ไม่ไม่เกี่ยวอะ
พวกมึงมาก
ไม่เกี่ยวอะ
จะลองดูกูไหมล่ะ
มึงมาว่ะ
ไม่ตะมวน
หายเลย
ลุกมามา ลุกมานี่นี่ตะมวน เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
กูอยากจะต่อยพวกมึงมากกว่า
จะต่อยทำไม
ตรงนี้
เอาเหล้ามาให้กูกินหน่อยหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ตรงลานกว้างนี่เลยมา
อุตส่าห์มาเยี่ยมหาขอเหล้าอีกแยะ
อ่ะอุ้ย
ไอ้ขอเหล้าไม่เท่าไหร่หรอกท้าต่อยเลย
คนละกักคนละกักไง
กินเลยเหรอ เอามา
เฮ้ย กินอะไรเนี่ย
เหล้าทำไมก็ไม่ให้ทำไม ตาปูตาบวมดูดิ
บอกว่ากูเหนื่อยไงถ้าได้กินแล้วกูก็จะหายทันที
ไม่อ้าวแล้วเงินไปไหนย่าบอกให้ไปแล้วสองร้อย
กูเก็บไว้แล้ว
ไหนขอดู
แม่ให้ดู
ทรงนี้ใช้แล้ว
ใช้ไปแล้วใช่ไหมใช้แล้วใช่ไหม เห็นไหมไม่ให้แล้ว ใช้หมดแล้วดิ นิ่งแล้วนิ่งแล้วถ้านิ่งรอบนี้กูกลับเลยอ่ะ กลับเลยครับกลับเลยผมกลับ
กลับไปสิ
ได้กลับอยู่แล้ว
ต้องยุ่งเลย
เออได้ สรุปกินไหม
ไอ้พวกมึงซื้อให้กูกิน
งอนงอน งอนอีกแล้ว
ไปคุยกับแก ดูดิ แกไม่สบายใจ
โอ้ ไม่สบายแย่แย่เลยอ่ะ
ลูกไม่สบายแกไม่สบาย
ต้องทำไงถึงจะหายครับ
ก็นี่มาทีแรกก็บอกซื้อเหล้ามาให้กูกักหนึ่งเดี๋ยวกูหาย
เหรอ
ใช่
ไม่มีตังค์แล้ว
ใช่
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ก็เรื่องพวกมึง
เออ ไม่มีตังค์แย่เลยอย่างงี้ทำไงดีวะ
กลัวว่ะ
ถ้ากลัวอะไร
กลัว
กลัวใจ
แต่ไม่กลัวแต่กลัวอีกแบบหนึ่ง
กลัวอะไร
กลัวอะไร
ก็อะไร ลูกที่
มึงรู้ไหมว่ากลัวอะไร
กลัวอะไรล่ะ
อ่ะ
ไม่ตะมวนกลัวอะไรเนี่ย
สรุปกลัวอะไรยังไม่รู้เลย
กลัวอะไร
เฮ้ย มันไทยอีกเหรอนี่
อย่าพูดอย่าพูดที่
สรุปกลัวอะไรล่ะ
กลัว
ผีเหรอ
พี่
มวนอยู่วะเนี่ย
จะม้วนไหวไหมเนี่ย
ต้องไปซื้อเหล้ามาให้กูกินก่อนแล้วกู
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มี
จะพูด
เอาไม่เอา
ตังค์
เอาตังค์สดมาสองร้อยอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้ตังค์สดที่จำนวนอ่ะเดี๋ยวโอนให้
อ่ะ โอเคเอา
ตังค์ที่ตะมวนเก็บไว้อะอยู่
จัดเลย
เออ
ไหน
ไปไกลนี่หมดแล้ว
อ่ะ
ไม่มีเหลือแล้ว
ไอ้นี่คือใครอ่ะ
แล้วบอกตอนแรกเก็บไว้
โอ้ไอ้เสือ เออ
โกหกนี่
ไม่โกหกกูไม่เคยโกหกตอแหลใคร
อ่ะ
นั่นเห็นไหมเมื่อกี้ยังโกหกอยู่เลย โอ้
เก็บไว้แล้ว กูไม่กินเหล้ากูอยู่ไม่ได้หรอก
เหรอ
กูอยากจะอ้วก
เออเนี่ยมาเยี่ยมหาเฉยมันจะกลับแล้วเนี่ย
อ้าวกลับแล้วลูกหลานกลับแล้ว ตะมวน ยังไปไหน
กลับมานะ โชคดี เออ
อุ้ยมือมึงเย็นที่ฝ่าย
เฮ้ย
เหี้ยชอบมือเย็นนะอีก
เออนั่นแหละดมไปยาดมอ่ะ
ยาดมอยู่โน่น
เออไปไปนอนไปเดี๋ยวผมกลับละ คืออะไร
ไม่รู้กูต้องการน่ะ
ไม่มีผมไม่มีแล้ววันเนี้ย
นู่นขอพี่เจมส์หนุนเอาดิ
เอาเอา จัดเลย
ไทย
ถ่ายดิก็ถ่ายดิ
อะไรเนาะคนโกหก
พูดจริงดิ
กินยาไปจำนวนปะเดี๋ยวผมกลับแล้ว
เอาอันนี้มาให้กูกินหน่อย
เอา
ไม่เอาน้ำไม่เอาไม่กิน
น้ำเว้ยอ่ะน้ำอ่ะ
โอเค
อืม ไอ้ ตะมวน
ร้อนท้อง
อย่า เฮ้ยตะมวนบ้าอะไรเนี่ยตะมวนอย่าข้างเอ้ามึงเจ้าใช่ไหม ใส่จริงด้วย ตะมวนแมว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรแจ้งความ
เฮ้ย
โถ
ผมมึงเป็นไงวะ
โถแจ้งความไหมเฮ้ยตะมวนอย่าข้างข้างนี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อยู่เฉย
อยู่เฉย กอดอกเลยอยู่เฉยโอเค ไปนอนแล้วไปนอนเลยไปนอน
มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าครับ มีอะไรเปล่า
มึงต้องมายุ่ง
ไปตะมวนเจอกันผมกลับมานะ
อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่ตะมวนเป็นอย่างนี้ตะมวนต้องนอนพักเว้ยไม่ใช่มากินเหล้า
ทางให้เนี่ยไม่สบายต้องนอนพัก
เออไม่สบายต้องนอนพักนะเว้ย
โอ้ยขนาดนี้เหรอ
จ้า
ใช่
ใช่เหรอ
อยู่เฉย
ไปไปนอนตะมวนไป
ได้หรอก
ๆให้นิ่งให้นิ่งให้นิ่ง
นอนไป ไปนอนไปนอนลูกพ่อ ไปนอนไปนอน
ขอเงินแค่กักหนึ่ง
ไม่มีมันมีที่ไหนเนี่ย ฮะ จะไปเอาไปจากไหนมาให้เนี่ยอ่ะ
ไม่ขอนี่ไม่ได้ขอ
ไม่มี
เออก็ไม่ได้ขอแล้วก็ไปนอนแค่นั้นแหละไปเข้าไปนอนเลย
อ้าว สรุปได้ของไหมเนี่ย
เฮ้ย เกม
อะไร
ขอ
เอ้า
ขออะไรก็บอกเอาเงินสดมาสองร้อย
ไม่มีหมดแล้วไม่มีกูไม่มีจักบาทเลยเนี่ย
เดี๋ยวโอนให้ อ่ะแล้วตอนแรกบอกเก็บเงินไว้สองร้อย
กูไปบ้านหมดแล้ว
ยอมรับมาก่อนว่าโกหกหรือเปล่า
ไม่เออ
เออแค่นั้นนะไปงั้นเรากลับดีกว่า
เอ้า เดี๋ยวไปเจอกันนู่นถ้าอยากกินอ่ะโอเคไหม
ไม่ไป นอกจากพวกมึงซื้อมาให้กูมึงไปกิน
อ้าวไม่ไปก็ไม่ไป แค่นั้นแหละ
ขอ
ไม่เอาไม่เอาจะไปรดน้ำต้นไม้
เจม ขอ
อะไร
ขอตังค์
ไม่มีตังค์มีแต่ดูดไหม
ไม่เอาไม่สูบ
อืม
ให้กูผักก่อนให้กูกินจักโบกหนึ่งแหละกูมีแรงกูจะไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปรดกันเองพวกผมในสามคนเดี๋ยวรดน้ำมัน มันเยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าตะมวนไม่ไปเดี๋ยวพวกผมทำกันเอง
ไปไปกลับบ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมไปรดน้ำต้นไม้ก่อน โอเคไหม บ๊ายบาย
มาอีกแล้ว
ไปด้วยก็ได้
จะไปยังไงมันอัดไม่ได้
หน้ารถหน้ารถนะ
ไปพักผ่อนไม่สบายพรุ่งนี้เจอกันไม่สบายต้องกินยา ใช่ เห็นไหมล่ะ จำนวนก็จะ คือไม่จบใช่ไหมเนี่ยเจ้ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวกูจ้วงข้าง
เจ้ายังไง ผมไปนะ
เอาเอาแล้ว
นั่นจำนวนเจ้ายังไง
เอาเอา
อะไร
อ๋อ
กูพอแค่นั้นไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่มีตังค์
บาททุกตัง
วันนี้มาเยี่ยมหาเนี่ยไม่เจอกันสามสี่วันเนี่ย
กูไม่ โอ้ยไม่เอามึงยังไม่จับ
จะโอ้ย
ไอ้เจมดีกว่า
พรุ่งนี้ค่อยกิน พรุ่งนี้หายดีแล้วมากินเดี๋ยวตอนตอนเที่ยงเอาให้
ไอ้เจมให้กูมั่ง ฮะ
สัญญาว่าพรุ่งนี้ค่อยกินไปนอนพักก่อนให้หายดีแล้วพรุ่งนี้ไปรัดรดน้ำต้นไม้
เออ
ไป
ถูกต้องเฮ้ย
ไปนอนพรุ่งนี้ค่อยกิน
อย่าตำตะมวน
เข้าใจไหม ที่พูดเนี่ยที่รุ่นใหญ่ก็พูดกันเนี่ย
ใช่
ไปนอน
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง
ร้องไห้ไม่รู้กี่หน ความว่าเจ็บไหมพวกมึงรู้ไหมว่ากูเจ็บขนาดไหน
ก็ไปหาหมอสิ
มันเจ็บยังไง
เฮ้ยไปหาหมอตรงไหนวะ
เออ
เฮ้ย
อยู่ลารัดอ่ะ
แล้วใครจะไปส่งกู
หมอโต้งไงหมอโต้ง
โอ้ยเฮ้ยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หมอตรงไงญี่ปุ่นใช่ไหม
น่าอ่า
กูรู้
ไปไปไปตะมวนเมาหนักเลยเนี่ยวันเนี้ย
มึงก็ช่วยกูมั่งไอ้ที่
มันไม่มีตังค์จะเอาจากไหนมาให้ล่ะ
ถ้ากูเอาตังค์ตรงไหนมาเนี่ยไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย
ผมก็ไม่มี
กูขอจะกักหนึ่ง
ก็เขาพูดฟังไหมเนี่ย ไม่มีตังค์จะเอาจากไหนมาให้ เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่ากัน
ไม่พรุ่งนี้หรอกวันนี้แหละ
วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่มีตังค์มีตังค์พรุ่งนี้
เจม
อะไรก็บอกไปแล้ว
แต่เลยจะปิ้น
คำไหนคำนั้น
ผมมอง
ไม่เรียกกูไม่เรียกกูแล้ว
ไอ้ไอ้อะไอ้ไอ้มีตังค์อยู่
ไหนมา
ถอยไปไปไปถอยไปถอยไป ถอยไปตะมวนถอยไปอย่าอย่าอย่า
คอมึงแค่นั้นแหละ
ไม่มีไม่มี
แต่มวนต้องไปซื้อกับข้าวด้วยรดน้ำต้นไม้อีกเนี่ย
ข้าวกูก็ไม่มีกินแล้วเนี่ยข้าวกูไม่มีกินอ่ะ
เอองั้นซื้อกับข้าวไหมเดี๋ยวตังค์มาให้ซื้อกับข้าว
อ่าเดี๋ยวซื้อมาม่าให้ มาม่าปลากระป๋องไข่เอาไหม
แมว
อ้าว
อ๋อไม่เอาก็ไม่เอานะ
แล้วจะเอาอะไรเอานี่อย่างเดียว
โนไม่เอาอันนั้นไม่ให้
ตะมวนไปเข้าไปในบ้าน
ไปกลับเลย
ไม่มีจริงๆถ้ามีถ้ามีก็ให้ไปแล้วถูกปะล่ะถ้าผมมีผมก็ให้ผมไม่เคยงกหรอกแต่วันนี้ไม่มี
เข้าใจไหม
เออตามสบาย
โอเค
นอนมาละ กูจะนอนนั่งงาน
เออ
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
ไปไปบ้านดีกว่า
ไปนะ
ไปเด้อตะมวนเจอกันพรุ่งนี้
ไม่เจอกันหรอก
โอเคได้ไม่เจอก็ไม่เจอ
อย่ามาขี้งอนเดี๋ยวเตะขาเดี๋ยว
ตาย
อ้าว
ดูดูเขาด้วยลุงอ่ะ
ครับ
ลุงดูเขาด้วยนะ
ครับครับ
เจอกัน
ครับ
ให้แกสักหน่อยดิ
ไม่มี ไม่มี
สองแปดสองแปด
ครับผม
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
ไป
ไป
เอา
อาจารย์
ถ่าย